วันนี้จะมาใส่ซิปแบบ slow motion ให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆมือใหม่ที่ทำไม่ได้ดูนะคะ ก่อนอื่นเราเลาะซิปเก่าออกมาก่อนแล้วเราก็เอามาวัดความยาวว่าซิปเดิมเท่าไหร่นะคะ บางท่านถามว่าเราจะใช้ซิปเท่าไหร่เราต้องดูซิปเดิมนะกรณีที่เราเปลี่ยนซิปให้ลูกค้า การเปลี่ยนซิปการเย็บซิปต่างๆเนี่ยมันมีหลายวิธีเนาะวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะเอามาให้ดูพอเราได้ซิปมาแล้วเราก็คว่ำซิปลงกับสาบนะคะสาบด้านที่เป็นโค้งๆ สาบสองข้างจะไม่เหมือนกันนะคะมือใหม่ต้องดูนะว่าเราจะใส่ข้างไหนคว่ำลงแบบนี้ รอยเดิมเนี่ยเขาจะมีรอยที่เราเลาะออกอยู่เราก็เอาฟันซิปเนี่ยวางให้ ตรงรอยเดิมเลยนะคะเพราะว่าเวลาเราเลาะออกเนี่ยเขาจะมี สีของผ้าเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าเราไม่เข้าใจให้เรากดวิดีโอแล้วเราก็ดูซ้ำๆนะคะเพราะว่าบางท่านบอกว่า ดูแล้วไม่ชัดมองแล้วไม่เห็นอะไรประมาณนี้ทำไม่ถูกนะคะถ้าหากว่าเราดูแล้วเข้าใจครั้งหนึ่ง เราก็จะทำ ครั้งต่อๆไปเราก็จะทำได้เลยเนาะงานซ่อมผ้าน่ะมันดูครั้งเดียวแล้วก็ถ้าเราจำได้เนี่ยมันทำได้เลยเพราะว่าทุกครั้งมันก็ทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็รูดนะคะเย็บสองครั้ง เย็บสองครั้งคู่กันอะ เพื่อความแน่น แข็งแรง จากนั้นเราก็จับหัวซิปยัดเข้าไปในขอบเหมือนเดิมที่เราเลาะออกมาก่อนที่เราจะเลาะเราก็ดูวิธี เย็บด้วยว่าเขาเย็บมาแบบไหนของเก่าเขาอะ เดี๋ยวเลาะเสร็จแล้วเย็บกลับเข้าที่เดิมไม่ถูก อะไรที่เรายังไม่ได้เรียนรู้มันจะยากเสมอนะคะถ้าหากว่าเรารู้แล้วเนี่ยมันก็จะง่าย บางท่านเนี่ยใช้เวลาเย็บแค่5 นาทีเองนะเข้าซิปอะแต่พี่นาไม่ใช้เวลานานกว่านั้นนะ มีเพื่อนคนหนึ่งตัดขานี่เย็บ5 นาทีนะเข้าซิปเข้า5 นาทีนะไวมากงานเขาเยอะมากนะคะทำคนเดียว งานซ่อมผ้าเป็นอาชีพที่ได้รับเงินทุกวันนะจะมากจะน้อยก็ได้รับทุกวันนะคะเพื่อนๆถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ยสามารถหาที่เรียน เอาไว้ทำเป็นอาชีพได้เลยเนาะรับเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านก็ได้หรือเราจะ รับจากเพื่อนที่ทำงานมาก็ได้อะไรประมาณนี้ซื้อจักรสักตัวหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็วนมาที่เดิมนั่นแหละยกปีกก้นซิปขึ้นแล้วเราก็วนมานะคะ เศษด้ายเราจะตัดให้ชิดได้ จะชิด ตลอดเวลานะคะ ใช้กรรไกรคมๆเนี่ยมันจะตัดได้ชิด จากนั้นเราก็มาจับอีกด้านหนึ่งนะคะเนี่ยดึงให้ตึงๆแล้วเราก็เปิดปีกซิปขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะแบบในภาพเลยเราก็จับเย็บกลึงไว้ก่อนนะ เราจะได้ไม่ต้องงง ว่ามันเย็บเข้ากันยังไงหรือว่า ตรงปลายก้นซิปเนี่ยเขาจะชอบเป็นถุงย่นถ้าหากว่าเราคำนวณไม่ถูกแต่ถ้าเราเย็บ ตึงไว้แบบนี้ก่อนเนี่ยจะง่ายนะคะเย็บห่างๆก็ได้ เนี่ยแบบนี้แล้วเราก็มาดูก้นตรงก้นซิปเนี่ยว่าเขาเป็นถุงไหมหย่อนไหมนะถ้าหากว่าเราคำนวณไม่ถูกเขาจะหย่อนนะคะ จากนั้นเราก็จับลิ้นนะคะลิ้นรองซิปข้างหนึ่ง วางให้เหมือนเดิมเขานะหัวซิปเรา จัดเก็บให้เหมือนเดิมที่เราเลาะออกนะคะตัวนี้เขาเป็นขอบหลบ ในตัว ก็จะยัดเข้าไปแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นขอบที่เป็นต่อขอบก็ จะยัดเข้าไปใต้ขอบ คือมันดูลักษณะของงานด้วย แต่วิธีทำมันก็เหมือนกัน ทุกครั้งนะคะ ถ้าเป็นยีนเราจะเข้าลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นกางเกงผ้าธรรมดาจะเข้าอีกลักษณะหนึ่งเพราะว่าเราจะดูที่สาบรองซิปอะถ้าสาบใหญ่ก็จะทำแบบนี้ถ้าสาบเล็กก็จะทำ อีกแบบหนึ่งเนาะจากนั้นเราก็คิ้วลงมานะคะข้างๆซิปหนึ่งตีนผีเล็ก เราเย็บซิปติดกับสาบไว้ข้างครั้งหนึ่งแล้วไงพอตอนนี้เราแค่เอาสาบมาลองให้เขาเป็น ลักษณะเดิมก่อนที่เราจะเลาะออกนะคะ ยีนคือส่วนมากเขาจะทำสาบข้างล่างนะใหญ่ ทุกแบรนด์แหละ มันเป็นลักษณะของยีนหรือไงอันนี้ไม่รู้นะเราก็เย็บลงมาที่ เหล็ก ตัวกั้นของซิปนะคะ ย้ำเฉพาะแค่ตรงนั้น ไม่ต้องเย็บลงมาจนสุดปีกซิปนะเพราะว่าเดี๋ยวเราคิ้วอีกคราวนี้เราก็มาคิ้วนะคะคิ้วตรงเป้าตะเข็บเป้าที่เราเลาะออก เลาะให้มันยาวๆลงไปเราจะได้ทำงานง่ายถ้าเลาะนิดเดียวเรา เอามือเข้าไปทำงานยาก คิ้วเราก็วนมาเลยนะ คิ้วยาวๆนะไม่ต้องไปคิ้วสั้นนิดเดียวนะคะถึงเราจะเลาะไม่ถึงเราก็ต้องเย็บให้เลยลงไปอีกเพื่อเส้นด้ายเนี่ยมันจะได้เชื่อมต่อกัน เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้เห็นไหมคะสาบเรียบๆแบบนี้เลย ด้านนอกด้านใน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางท่านบอกว่าให้โชว์ให้ดูแต่ด้านโชว์ไม่ให้ดูด้านในเลยเนี่ยก็จะได้แบบนี้แหละ ขอบคุณที่รับชมจ้าขอบคุณทุกท่านนะคะ